วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครพี่ Phainon ก็คือ Phainon จาก Creator Experience Server นะครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้มันอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ test มันอาจจะยังมีอะไรเปลี่ยนแปลงก็ได้ ฉะนั้นฟังหูไว้หูแล้วอย่าเพิ่งเชื่อว่ามันจะตรงตามนี้ 100%ส่วนเรื่องอะไรอื่นๆที่อยากได้เพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยครับ จะรีบรวบรวมมาแล้วก็ทำให้ในวันที่ปล่อยคลิปตอนตัวออกจริง เพราะเวลาแค่นี้มันทำไม่ทัน มันมาพร้อมกันหมดเลย และใช่แล้วถ้าคุณดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกต่อไปมันจะมีไล่เรียงไอ้พวกตัวเก่าอัปเกรดอีกแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องมีตัว fade อีกเรียกว่าผมนอนตนมาละฉะนั้นรอเสพต่อกันได้เลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็ปะเริ่มเลยครับ มาคุยถึงเรื่องความเวอร์วังของตัวละครนี้ก่อน คือทุกคนเห็นกันมาแล้วว่า skill เนี่ยแม่งเวอร์มาก เวลาใช้ท่าไม้ตายคือพี่แกก็ไล่ทุกคนออกไงอารมณ์ประมาณว่าออกไปน้องพอดีท่าพี่ค่อนข้างจะใหญ่เดี๋ยวโดนลูกหลงเข้าใจปะแล้วก็พี่แกจะอยู่ในสนามคนเดียวเลยครับฉะนั้นถือว่าตัวละครที่ skill สวย skill แบบสุดยอดอลังการงานสร้างอะแต่เอาตรงผมว่าเรื่องความแรงแม่งต้องรอตัวอื่นมาช่วยครับเพราะว่าจากที่ลองมันแรงนะคุณแต่สุดท้าย cycle มันไหลไงคือถ้าคุณจะแรงแต่คุณยืนคนเดียวในสนามเนี่ยมันควรจะแรงกว่านี้หน่อยฉะนั้นมันอาจจะต้องมีตัว buff อะไรบางอย่างที่ส่ง buff ให้โดยที่ตัว Phainon เองอะไป action คนเดียวได้เลยแบบนี้แล้วก็เวลาที่ cycle มันไหลมันจะได้ไม่เป็นไรคำว่า cycle ไหลก็คือตัวละครเองกับ cycle ที่มันจะมี 30 29 28 27 เห็นใช่ไหมนั่นแหละคือ cycle มันไหลครับเพราะว่าตัวอื่นโดนถีบออกจากสนามหมดเลยหรือผมอาจจะเล่นผิดก็ได้ครับอาจจะยังหาจุดที่มันเหมาะสมกว่านี้ไม่เจอยังไงก็ใครไปดูที่อื่นมาแล้วมันมีหาเจอได้ดีเนี่ย oh my god คนละภาพกันเลยนะครับเนี่ยแวะมาเม้นหน่อย educate ผมนิดนึงพยายามลองกันอยู่ตอนนี้คือมันต้องแบ่งเวลาไปลองไอ้พวกตัวอื่นๆได้ไงแต่ว่าเอาเป็นว่าณเบื้องต้นน่ะตัวมันไม่ได้อ่อนนะตัวมันเก่งเพียงแต่ว่ามันติดปัญหาเดียวคือ cycle มันไหลผมว่าต้องรอตัว sup ที่มันเหมาะกับตัวละครตัวนี้จริงๆก่อนและสิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ก่อนจะเข้าเรื่อง mechanic คือจากที่ลองตอนนี้นะลักษณะเหมือนบังคับเล่นกับตัวประสานพวกประเภทดึง turn อ่ะเช่นซันเดย์โบเนีย Sparkle อะไรแบบเนี้ยอ่ะอารัมภบทประมาณนึงแล้วไป mechanic กันเลยครับเอาง่ายๆเลยคือพี่แกมี2ร่าง1คือร่างปกติ2คือร่างไม่ปกติอ่ะจริงๆมันคือร่าง ulti นะต่อไปผมจะเรียกแบบนี้เลยนะร่างปกติกับร่าง ulti โอเคนะจริงๆมันมีชื่อนะคุณคือผมต้องเซ็นเซอร์ไว้ให้แต่ถ้าช่องอื่นเขาปล่อยชื่อก็เอาเป็นว่าช่องผมไม่ปล่อยชื่อแล้วกันคือเราเล่นเนื้อเรื่องกันด้วยนะไม่อยาก spoil คนดูแต่เอาจริงๆปะทีมงานผมที่อัดมาให้ผมอะผมก็ไม่เห็นแม่งงานเนียนชิบหายเซ็นเซอร์มาถึงกูเนี่ยเอาเป็นว่าทีมงานผมรู้แต่ผมยังไม่รู้ชื่อนั้นเหมือนกันเพราะผมอยากไปเล่นเนื้อเรื่องไงฉะนั้นใครที่ไปเห็นชื่อมาแล้วผมไหว้เลยนะอย่าพิมพ์ในช่วงที่อยู่ในร่างปกติก่อนครับตัวพรสวรรค์ก็คือถ้าไม้ตายของ Phainon จะเป็นแบบพิเศษกดใช้ได้ต่อเมื่อมีเชื้อไฟถึง12หน่วยในคลิปผมพูดไป10อันนั้นไม่รู้กาวหรือฟังผิดต้องขออภัยด้วยอันนี้ของจริงแล้วแต่ว่าสามารถเก็บสะสมได้ถึง15หน่วยหมายความว่า spare ได้3หน่วยนั่นแหละครับพูดง่ายๆ feel เหมือนแอคเกอรอนที่เก็บได้9แต่ว่า spare ได้3นั่นแหละต่อไปคือ how to get เชื้อไฟครับมันมีเขียนบอกไว้ในพรสวรรค์ก็คือเวลาที่ Phainon ตกเป็นเป้าหมายของ skill ของตัวอะไรก็ได้ฝั่งเราหรือฝั่งมอนก็ได้คำว่า skill ในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเอาเป็น skill ต่อสู้ no skill หมายถึง everything jingle bell ครับโจมตีปกติ skill ต่อสู้ท่าไม้ตายที่เป็นประเภทล็อกเป้าจะมี damage หรือไม่มี damage ก็นับหมดและที่สำคัญที่คุณต้องรู้คือไอประเภทที่ขึ้นเป็นล็อกเป้าหมู่ทั้งตี้อะครับเช่นกดท่าไม้ตายฮิวนาตาชาอะไรเงี้ยได้เว้ยพอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเราจะได้รับเชื้อไฟ1หน่วยครับและถ้าเกิดว่าคนที่ปล่อย skill เป็นเพื่อนร่วมทีมของเราเองก็จะได้ buff critical damage 30% อยู่ 3 turn ด้วย ยังมันมีอีกอันนี้เพิ่งแค่ส่วนแรกอธิบายเยอะหน่อยกลัวงง การใช้ skill ต่อสู้ในร่างปกติจะทำให้เราได้เชื้อไฟ 2 หน่วย แล้วก็ทำ damage กายภาพ 300%ของ ATK ใส่เป้ากลางและ 120% ATK ใส่เป้าข้างๆครับไอ้เรื่อง damage เนี่ยไม่ต้องไปสนใจเอาเป็นว่าถ้าเราเอาตัวดึง turn มากดดึงปุ๊บได้ 1 กด skill อีกได้ 2 feel ประมาณนั้นครับส่วนตัว trait ที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 เม็ดนะครับ1คือพอเข้าต่อสู้มาแล้วจะได้เชื้อไฟมาเลย 1 หน่วย และพอแปลงร่างเสร็จหมายถึงเป็นท่าไม้ตายแล้วก็กลับสู่ Phainon ปกตินะก็จะได้อีก 3 แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้รับการฟื้นฟูพลังงานจากเพื่อนจะได้อีก 1 หน่วย ตรงนี้เอาเรื่องนะคุณคือปกติแล้วเนี่ยไอ้พวกตัวละครที่เป็น stack พิเศษอย่างแอคเกอรอนอะไรพวกเนี้ยพลังงานแม่งคือขยะ แต่ถ้าเพื่อนคุณส่งพลังงานได้เท่ากับมันก็ได้1 stack ก็ดีกว่าไม่ได้ละคุณเอาจริงๆแล้วอันนั้นเป็นการบอกเป็นไกลๆว่าเล่นกับพี่ซันเดย์ได้นะ จริง ๆ เห็นวงแหวนข้างหลังของทั้งคู่แล้วกูว่ามันก็ควรเล่นด้วยกันได้แหละแทบจะคู่แท้ปาฏิหาริย์กันอยู่แล้วหมายถึงสภาพโมเดลตัวละครบวกกับ accessory นะส่วนเรื่องการโจมตีปกติในร่างธรรมดาเนี่ยมันไม่มีเลยเลยนะคุณคือไม่ควรใช้อะแค่นั้นผมไม่อธิบายนะเอาว่าใช้คือบาปตัว mechanic ในร่างปกติมีแค่นี้ครับต่อไปไปเข้าชื่อร่างท่าไม้ตาย ผมไม่พูดชื่อนะย้ำอีกทีใครที่ skip มาตรงนี้ คุณห้ามพิมพ์ชื่อ ถ้ามีช่องอื่นที่เขาพิมพ์ชื่อไว้ช่องผมไม่สะดวกให้คุณพิมพ์ชื่อลงในแชทเพราะว่ามัน spoil เนื้อเรื่องส่วนผมยังไม่รู้แต่ทีมงานผมรู้แล้วนะพอกดใช้ปุ๊บก็ไล่เพื่อนทั้งตี้ออกหมดเลยเหมือนที่เราบอกไว้ตอนต้นเลยครับคือพี่เขาเป็นคนแบบรักเพื่อนนะ you know feel ว่าแบบโทษทีว่าเพื่อนพอดี skill พี่แรงอ่ะช่วยออกไปไกลๆได้ปะคือกลัวเพื่อนโดนลูกหลงอะไรประมาณนั้น ความเป็นจริงคืออ๋อเปล่ากะโชว์หล่อพอกดแล้วก็ทำให้มอนทุกตัวมีจุดอ่อนกายภาพครับมาแปะเองหมดเลย และตัวเองก็จะไม่มี turn ปกติแต่จะเป็น turn เพิ่มเติม 8 turn แทนครับ วิธีการคิด turn ตรงนี้จะคิดจาก Action Value ที่ 60% ของ Base Speed Base Speed เท่ากับรองเท้า Speed และก็ Substat Speed ทั้งหมดไม่มีผลอะไรเลยทั้งนั้น และเมื่อถึง turn สุดท้ายก็จะระเบิดตัวเอง feel คล้ายๆกับมังกรของแคทอลิสครับแล้วก็กลับสู่ร่างแรก แล้วก็ทำ damage 960%ของ ATK หารใส่มอนทุกตัวแบบเท่ากันโดยเท่าเทียม มีแค่นี้คือมันเน้นที่แปลงร่างนะที่เหลือมันจะไปหนักที่พรสวรรค์อ่ะมาดูพรสวรรค์ในร่าง ulti ครับพอเราแปลงร่างแล้วจะได้ buff ทลาย 4 หน่วยครับให้สังเกตตรง skill นี้ได้เลย หรือกดดูที่ buff ก็ได้นะ และนอกจากนี้พอแปลงร่างแล้วการ CC แบบ everything jingle bell ครับหมายถึง debuff ประเภทควบคุมทั้งหลายกักขังหน่วงเหนียวพัวพันในพวกนี้ไม่ติดเลยสตง stun คือพี่แกบอกว่าไม่น้องพอดีพี่ไม่สนใจ แล้วก็ในช่วงที่แปลงร่างอยู่จะได้ ATK 80% และ max เลือด 270%ครับคือคุณต้องเข้าใจว่าพี่แค่ต้องรับเท้าคนเดียวครับเขาก็เลยตั้ง 270%พอแปลงร่างแล้วเวลาปล่อยการโจมตีแบบไหนก็ได้นะ จะฮิวตัวเองกลับมา 20%ของ max คือ max มึงบวกมา 270มานะ แล้วเวลาปล่อยอะไรก็ได้ฮิวอีก 20%ของ max อีกนะ ไม่น่าล้ม และที่สำคัญคือถ้าแปลงร่างอยู่แล้วถูกโจมตีจนตายไม่ตายครับ จะฟื้นมามีเลือด 25%แต่จะออกจากโหมดแปลงร่างแล้วก็ใช้ท่าระเบิดตุ้มทันที หมายความว่าถ้าคุณโดนยันตายซึ่งเอาตัวนี้ภาพตายไม่มีจริงๆ ถ้าคุณโดนยันตาย คุณยังคงระเบิดตุ้มตามได้อยู่ดีเป็นไงของแท้เอาจริงไหมเราคิดตลกตลกกันแบบนี้ไหมคุณ เริ่มมาเนี่ยตัวละครมันทำ cycle ไหลใช่ไหม damage จริงอยู่ที่ระเบิดใช่ไหมถ้าเกิดว่ามันมีตัวบังคับตายขึ้นมาล่ะ บอย่ามีเลยมันคงใช้ได้ตัวเดียวจริงๆแค่กาวนะแต่มันก็มี downside ด้วยก็คือตัว damage ที่เราระเบิดตุ้มตามจากการตายเนี่ยนะมันจะเบากว่าปกติ 12.5% ครับตาม turn ที่เหลืออยู่ด้วยนะก็เลยบอกว่ามันอาจจะไม่มีก็ได้แค่จังหวะแบบอยากกาวคุณทีนี้พอสิ้นสุดการแปลงร่างแล้วจะเร่ง speed ทั้งตี้ 15% 1 turn ครับและเรื่องสุดท้ายจริงๆมันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่หรอกคือถ้าเรากดท่าไม้ตายใน turn เพื่อนคนไหนเพื่อนคนนั้นจะจบ turn ทันทีแล้วเข้า turn Phainon เลยแต่ไม่ต้องห่วงนะครับมันยืด buff ทั้งหมดทุกอย่างของเพื่อนคนนั้นให้1 turn อยู่แล้วครับและคุณก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่า turn เพื่อนแม่งจะหายคือเวลาที่คุณกดเนี่ยเหมือน Phainon เขาจะ action ทันทีเลยแล้วเดิมเนี่ยเพื่อนคุณคนนั้นเหลืออีกกี่เท่าไหร่ action value ถึงจะขึ้น action มันจะค้างไว้แบบ pause ไว้เลยคุณพอพี่แกระเบิดตุ้มตามปุ๊บจะกลับมาต่อเหมือน pause ไว้แล้ว continue กับคุณเสียอย่างเดียวไอ้เหี้ย cycle แม่งไหลคือถ้า cycle ไม่ไหลนะอย่าขายเลยตัวแม่งโกงเกินไอ้ห่ากดมาทำ damage คนเดียวฆ่ามอนตายเสร็จแล้ว turn ไม่ไหลไอ้เหี้ยโกงชิบหายอย่างนี้แหละสุดท้ายแล้วนะครับการแปลงร่างทำให้เรามี skill ทั้งหมด3รูปแบบในการใช้งาน1คือการโจมตีแบบปกติ2คือ skill เสริมพลังซึ่ง skill เสริมพลังเนี่ยจะมีทั้งหมด2ท่าครับหมดครับหมดแล้วเหรอพี่อ๋อยังครับเหลือท่าครับว่าท่าแต่ละท่ามันทำอะไรได้ครับคนดูคนจะคิดแบบกูอุตส่าห์ได้ตัวผัวมาขอลิงหน่อยไม่ได้แล้วครับลิงได้ครับแค่ต้องฟังให้จบก่อนใจเย็นๆนะฮะท่าแรกคือการโจมตีปกติถ้าเป็นคอมพิวเตอร์กด Q ครับการใช้งานท่านี้จะได้ทลาย2หน่วยครับแล้วก็ทำ damage กายภาพ 250% ใส่เป้ากลางและตัวข้างๆโดน 75% ครับส่วนท่าที่2จะเริ่มมีความยาวขึ้นแล้วเป็น skill เสริมพลังครับพอกดแล้วจะ buff ตัวเองให้ได้ทลายเท่ากับจำนวนศัตรูทั้งหมดสมมุติมีศัตรูในสนาม5ตัวกดปุ๊บได้ทลายมา5เลยครับแล้วจะได้รับ buff อีก1อันที่เรียกว่าเพลิงทันวิญญาณ1 stack ครับและที่สำคัญครับสถานะนี้ได้รับ damage ลดลง 75% ครับคือผมถึงบอกไงคุณมึงบวก max เลือดขนาดนี้มึงมีลด damage มึง heal อีกมันไม่ตายหรอกคุณแต่ว่าพอกดแล้วเนี่ยด้วยความที่ cycle มันไหลเขาเลยทำให้การใช้ skill เสริมพลังเนี่ยเป็นการดึงศัตรูขึ้นมา action ทันทีครับเอาบอกว่าให้คุณคิดซะว่าคุณคือโรบินของฝั่งตรงข้ามที่ไม่ buff อะไรละกันกดปุ๊บมอนแม่ง action ทันทีแบบศูนย์ value มาซัดหน้าคุณเลยนะและพอเวลามอนตีเรามันจะไม่เกิดอะไรขึ้นครับพี่เขาบอกว่าผมชอบความเจ็บปวดผมจะเก็บงำไว้ทีเดียวพอรับครบทุกตีนปุ๊บพี่แกจะ full counter ทันทีแล้วก็ทำ damage กายภาพ 40% ใส่ทุกตัวบนสนามแล้วก็ทำ damage อีก4 hit แบบ random นะครับ hit ละ 30% ของ ATK แถมถ้าก่อนหน้านี้มอนตีหรือแค่ action เราก็จะได้เพลิงทางวิญญาณอีก1 stack เพิ่มด้วยแต่ว่า buff อันนี้มันไม่ได้ต้าน DMG เพิ่มนะแต่ว่ามันจะได้ damage counter เพิ่มนะเพิ่มตัวคูณ stack ละ 20% และการเคาน์เตอร์นี้นับเป็น damage จาก skill ต่อสู้และถ้าเกิดว่าเข้า turn เพิ่ม turn ของตัวเองแล้วถ้า stack ของเพลิงทางวิญญาณยังเหลืออยู่นะจะเคาน์เตอร์เลยทันทีด้วยหลักๆคือไอ้ท่านี้เรากดเพื่อเก็บ stack ครับคุณอาจจะเห็นว่าตัวคูณมันไม่ได้เวอร์อะไรหลักๆคือเราเก็บเอา stack จริงๆคุณต่อไปคือท่า3ก็คือ skill ต่อสู้แบบกด E ครับท่านี้เหมือนท่าระเบิดตุ้มตามตุ้มตามเป็นการเรียกอุกกาบาตที่ระเบิดทั้งสนามนี่คือต้นเหตุที่แท้จริงที่ไล่เพื่อนออกจากสนามครับเพราะว่าอามาเกดอนชัดๆพอกดแล้วจะล้าง debuff everything จิกเบลของตัวเองหมดไอ้พวกลบ ATK ลบ DMG ลบ diff ลบ dot ลบหาเหวอะไรคือไม่เหลือพี่บอกว่าขอตัวสะอาดน้องแล้วก็ทำ damage 1,170% ของ ATK ใส่เป้าที่เลือกครับไอ้ท่านี้เนี่ยเป็นท่าที่เราเอาไว้ปลดปล่อย buff ทลายที่เราเก็บมาตั้งแต่เมื่อกี้นี่แหละเอามาระเบิดตรงนี้แหละครับโดยทลายทุกๆ 1 หน่วยที่เราใช้เนี่ยจะทำ damage เพิ่มเติม 4 hit แบบ random hit ละ 45% ATK ครับซึ่งเอาเยอะที่สุดเนาะก็คือใช้ทลาย 4 หน่วยก็คือเพิ่มอีก 720% ของ ATK ครับยังถ้าใช้ถึง 4 หน่วย จะแถมมาอีก 450% ATK แบบหารเท่าแชร์กันครับหมายความว่า 1170 ถ้ามีทลายถึง 4 หน่วยเอาไปอีก 720 และตามแถมไปให้อีก 450 ครับแต่ว่าตัวคูณมันต่างกันไอ้1170 เนี่ยโดนตัวที่เลือกไอ้720 เนี่ย random และไอ้450 เนี่ยแชร์ เอาเป็นว่าถ้าแม่งมอนเดียวคือมึงบวกกันได้เลยจบขอบคุณครับและสุดท้ายที่อยากจะบอกก็คือพูดมาตั้งนานถ้าไม่ตายมันระเบิดตอนไหนใช่ไหมถ้าไม่ตายจริงเราพูดเรื่องระเบิดไปแล้วข้างบนนะครับคุณลองกรอขึ้นไปฟังดูตรงนี้จะบอกให้ว่าถ้าไม่ตายมันจะหมดเมื่อครบ turn พิเศษ8 action ของตัวเองครับแต่ถ้าตาย damage ก็ลดลงตามที่แจ้งไปนะส่วนวิธีการออกแบบบังคับออกนะตอนนี้นอกจากตายไม่มีต้องรอ action พิเศษครบ8ครั้งก่อนถึงจะระเบิดนะครับหมดแล้วของร่าง ulti ครับขอบคุณลิงทุกท่านที่อยู่ด้วยกันจนถึงจุดๆนี้มาต่อไปพูดเรื่อง trait กับเทคนิคบ้างครับเม็ดแรกพูดแล้วเนาะแต่ขอพูดแถมอีกรอบหนึ่งคือเวลาเข้าต่อสู้มาได้เชื้อไฟเลย1หน่วยเมื่อสิ้นสุดการแปลงร่างได้เชื้อไฟมาอีก3หน่วย trait ไปที่2ครับผมถ้าตัวเองได้รับการฟื้นพลังงานจากเพื่อนได้เชื้อไฟ1หน่วยและถ้าเกิดว่าเราได้รับ heal หรือว่าโล่จากเพื่อนเนี่ยจะได้ buff DMG 45% อันนี้อยู่4 turn นะครับและเม็ดสุดท้ายคือเข้าการต่อสู้มาแล้วหรือว่าสิ้นสุดการแปลงร่างเอาไปเลย ATK 50% ซ้อนได้2 stack ไม่จำกัดเวลาเท่ากับ100นั่นแหละคุณต่อไปเทคนิคกดใช้เบื้องต้นเลยคือมีพี่แกอยู่ปุ๊บแต้มเทคนิคสูงสุดจะบวกให้อีก3แต้มแต่เวลาพี่แกใช้ทีแกจะกินทีละ2แต้มครับแล้วมันคือแอคเกอรอนเวอร์ชันอัปเกรดนะกดแล้วระเบิดแม่งตุ้มเลยเป็นวงกว้างขึ้นมาแล้วก็ตายทั้งหมดแต่ถ้ามอนเป็นมอน elite มันจะไม่ตายอะนะก็คือในซิมก็คงกดเล่นได้แต่ผมว่ามันจะมีไม่พอแดกเอาเพราะมันกดทีละ2แต้มอย่าลืมด้วยแล้วกันส่วนเรื่องของการ set up กดใช้แล้วมันเข้าการต่อสู้เลยนะครับฉะนั้นใช้ตัวอื่นให้เรียบร้อยก่อนนะแล้วเข้าสนามมาก็จะให้พลังงานทั้งทีม25หน่วยได้รับ buff ทลาย2หน่วยแล้วก็ได้แต้ม skill 1หน่วยและเมื่อเริ่มต้น wave จะทำ damage กายภาพ 200% ของ ATK ใส่มอนทั้งหมดมาคุยเรื่อง Light Cone กันบ้างที่เหมือนเป็นคนร่างแตกแหลกสลายไปแล้วทำไมมันดูสภาพ Light Cone คนตายไงก็ไม่รู้ขอโทษทีครับบอกเลยว่าหิวคือคุณต้องมี Light Cone ประจำตัวครับมันช่วยได้เยอะมากๆครับหิวไม่ได้หิวตัวละครนะคุณหมายถึงตัวละครหิว Light Cone เผื่อสาวๆหิวเช็ดน้ำลายกันก่อนใจเย็นๆที่มันดีเพราะว่ามันบวก base speed 12 หน่วยครับซึ่งปกติ speed มันจะไม่บวกให้ที่ base ไงคุณมันจะมีแค่ Light Cone บางอันที่มันบวกให้นะทำให้ตัวถ้าไม่ตายช่องว่างระหว่าง action มันสั้นลงสามารถเก็บรักษา action value ได้ดีขึ้นแล้วก็ cycle ไม่ไหลเยอะครับและ damage ที่ทำได้ก็ไม่สนใจ defense ศัตรูอีก 18% ด้วยเมื่อคนใส่ใช้ท่าไม่ตายจะได้ buff ตะวันแรงกล้าซึ่ง buff นี้จะให้ DMG 60% ครับแต่ว่าจะลบล้างสถานะในตอนเริ่มต้น turn แต่คือพี่แกใช้ท่าไม่ตายแล้วมันเป็น turn พิเศษไงคุณฉะนั้น buff มันไม่หายนะคือแม่งทำมาไม่ให้กลัวไปให้ตัวอื่นใช้นั่นแหละโอเคเคลียร์นะส่วนและคนอื่นๆก็มีประจำตัวจิงหลิวครับห่างประมาณ 10% ไม่นับ base speed อีออน5ดาวแรกฟรีเฮอร์ต้าช็อปห่างประมาณ 20% ไม่นับ speed คือจริงๆ ถ้านับ speed อะแม่งห่างเยอะ เพราะมันมีเรื่อง speed ไงคุณ ต่อไปคืออีเดลอนครับ คือมันไม่พูดไม่ได้ครับ ผมพูดตรงเลยนะ คือ Phainon เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ดูแล้วเก่งมาก แต่แม่งยังไม่ใช่ตอนเนี้ยและขณะตอนนี้คือเหมือนเขาจะรอ ขาย E คุณก่อน ถ้าคุณไม่เปิด E ก็ค่อยรอซื้อ Happy Meal มาใส่ทีหลังอะเพราะว่าตัวละครมัน cycle ไหล พูดตรงเลยนะครับหมีมันดูอวยตัวนี้จริง ๆ นั่นแหละครับ แต่ว่าเหมือนให้คุณมาไม่ค่อยเต็มสูบอะคุณได้มาแล้วตัวมันยัง cycle ไหลไงมันเก่งนะ มันเท่มันหล่อคือเอาจริงๆตัวมันเล่นสบายครับคือคุณแค่กดถ้าไม่ตายพี่แกแล้วคือพี่แกก็ไม่ตายแล้วไงแล้วพี่แกฆ่าคนให้ด้วยแค่ cycle มันไหลแค่นั้นเองถามว่ามันแย่ไหมมันไม่ได้แย่หรอกครับมันได้ความง่ายความสบายเข้ามา ซึ่งถ้าคุณอยากให้มันไปไกลขึ้นอ่ะโดยตอนนี้เราเห็นแล้วมันยังไม่มีตัว Happy Meal แท้ๆแน่ๆแหละครับมันต้องมี Happy Meal อะไรสักอย่างมาจัดการกับ mechanic ของตัวละครที่แกออกมาโซโล่เพราะมันเพิ่งเป็นตัวแรกในเกมที่ออกมาฉายเดี่ยวขนาดเนี้ยแล้วขณะมันก็เลยเหมือนกับว่าเขาอยากขาย E คุณและ Light Cone เขาก็อยากขายคุณมากๆเพราะว่าปกติ Light Cone เวลาเราขัดไปเนี่ยเต็มที่คือคูณ 2 ใช่ไหมยกตัวอย่างให้ก็ได้ครับปกติเราได้ DMG 60% ถ้าขัด 5 มันก็อยู่ประมาณ 120%หรือต่ำกว่านั้น อันนี้แม่งให้ 132 คุณแม่งเกินคูณ 2 แล้วแต่ว่า base speed จาก 12 เป็น 20 นะไม่ได้บวกคูณ 2 ไปเป็น 24 คือถ้า base speed มึงบวก 24 ก็โกงชิบหายแล้วฉะนั้นณตรงนี้คุณจะไปเปิดอีเดลอนด้วยความอวยอยากให้มันไปมากขึ้นหรือยังไงแล้วแต่คุณเลยแต่ผมบอกเลยนะตอนนี้ที่ลองมาเนี่ยถ้าคุณมีทีมครบทีมเต็มอยู่แล้วการใส่ Phainon ไปโดยที่ผมมองว่าทีมมันยังไม่ครบนะตอนนี้นะครับมันยังสู้ไม่ได้ครับแล้วก็ถ้าไม่อวยจริงๆแบบผมว่ายังไม่ต้องรีบเปิดอีโดลอนก็ได้นะครับเพราะว่าแม่ง phase ก็มาคุณอาจจะเก็บทรัพยากรไว้เปิดตอน rerun ก็ได้นะผมแนะนำว่าแบบนั้นอาจจะประหยัดเงินมากกว่าแต่ถ้าคุณอวยอยู่แล้วคุณจะสุดปอกเชิญเลยครับอ่ะต่อเรื่อง E กันต่อเตือนแบบเป็นนายๆไว้นิดนึงแล้วก็เผื่อใครคาดหวังกับ Phainon ไว้สูงมากกูก็หนึ่งในนั้นนี่แหละถ้ามึงหล่อขนาดนี้ E1 คือในโหมดถ้าไม่ตายเนี่ยจากปกติที่เราจะสืบทอด base speed 60% ใช่ไหมพอเป็น E1 ปุ๊บจะกลายเป็น 66% และถ้าเกิดว่าเราฆ่าได้1ตัวเราได้อีก 1.5% ไปจนถึงสูงสุดที่ 84% พูดง่ายๆคือต้องฆ่ามอนทั้งหมด 12 ตัวถึงจะ max นั่นเอง แล้วก็ได้ critical damage 50% เมื่อใช้ท่าไม่ตายนาน 3 turn ตรงนี้ผมยังไม่ได้ปลดเช็คนะครับเพราะว่าเราจะทำกันอีกคลิปนึงมันไม่สามารถปลดแล้วก็แบบเหมือนทำเป็นเปิดปิดแต่คุณปลดเช็คแล้วกลับมาปิดใหม่เช็คอย่างเงี้ยเราทำไม่ได้ไงฉะนั้นต้องรอทีเดียวตอนตัวออกนะคุณงั้นจบเพเลยมา E2 ครับปกติแล้วเรื่องทะลวงต้านทานธาตุของตัวละครส่วนใหญ่มันจะอยู่ E6 ใช่ไหมคุณตัวนี้อยู่ E2 ครับและที่สำคัญคือเวลาที่เราใช้ skill ในโหมดแปลงร่างถ้าเรามี buff ทลายถึง4หน่วยพอกดแล้วได้ turn เพิ่มเติมอีก1 turn เลยทันทีแต่ถามว่าเฮ้ยมันเร่งขึ้นมาเลยไหมมันจะไปตัด turn เก่าด้วยหรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่รู้ผมยังตอบไม่ได้เพราะว่าช่องผมยังปลดไม่ได้เนาะเราต้องทำคลิปอีกทีหนึ่งในตอนที่ตัวออกนะครับฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาในเคสไหนแต่สำหรับผมจากที่มองถ้ามันเป็นเคสที่ดีที่สุดคือไอ้ turn เพิ่มเติมตรงเนี้ยแม่งต้องเป็น turn เพิ่มเติมที่ตัด turn เก่าทิ้งอะเหมือนได้8ทีใช่ไหมอันนี้ turn เพิ่มเติมคือมาตัด turn เก่าอะเพื่อให้ระเบิดให้เร็วที่สุดไงแต่ผมว่ามันน่าจะเป็น turn เพิ่มเติมไปเฉยแบบที่ไม่ได้ตัดของเก่าแหละผมเดานะฉะนั้นเปรียบเทียบแบบรู้ข้อมูลแค่นี้ก่อนแล้วกันแนวโน้มเนี่ยน่าจะเหมือนตัวละครโดยทั่วไปโดยปกติครับถ้าชอบให้ไป E2 ก่อนแล้วค่อยมาคุยเรื่อง Light Cone ครับส่วนถ้าเกิดว่าเทียบ E1 หรือ Light Cone อ่ะมันควรมีทั้งคู่แต่เชียร์ Light Cone เพราะมันถูกกว่าแค่นั้นแต่ไอ้ที่คู่อยู่ตอนนี้ไม่อาจจะเปลี่ยนได้นะคุณเพราะว่า ยังไม่ได้ปลดเช็คนะแค่เผื่อคุณใจร้อนอยากรู้ก่อนชอบถามกันเยอะก็เลยพยายามเอามาให้เท่าที่จะพูดได้ก่อนนะคือถ้าเราเทียบเนาะ E1 มันได้ speed ตอนกดท่าไม่ตายไปแล้วได้ turn ถี่ขึ้นแต่ว่ามันต้องฆ่ามอนมันต้อง ramp up มาก่อนแต่ว่าตัว Light Cone เนี่ยมันให้มาตั้งแต่ต้นเลยคือมันให้ base speed มาเลยก็เลยทำให้มัน ไม่ปลดแม่งเช็คลำบากพอพูดถึงเรื่อง damage เนี่ย Light Cone ได้ DMG 60 ส่วน E1 ได้ Critical Damage 50 ตรงนี้ Light Cone ได้เยอะกว่านะครับเมื่อเทียบในเรื่องของมูลค่า substat ต่อไปคือ E1 ด้วยความที่มันได้ Critical Damage 50% แล้วได้ base speed แล้วมันก็ไม่ให้อะไรเราแล้วแต่ว่า Light Cone ยังได้ Ignore Def อีก 18% ผมก็เลยมองว่า Light Cone น่ะจากที่ลองแบบยังไม่ได้เช็คแค่อ่านเนี่ยนะ buff มันดูดีกว่าครับแต่ E1 มันจะได้เร่งแบบเร่ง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 ไงถ้า condition ตรงสรุปให้ส่วนตัวนะตอนนี้แบบยังไม่ได้แกะอีเดลอนเช็ค E2 ก่อนถ้าไม่ไป E2 ก็คือ Light Cone ให้มากกว่า E1 ครับส่วนตัว Relic ไม่ต้องพูดเยอะครับไปฟาร์มเซตใหม่สถานเดียวไม่ต้องคุยกันเลยครับตัวเวฟสไตรเดอร์กัปตันครับไม่ต้องถามไปเลยครับมันเป็นเซตเดียวกันกับบอลฮิวนั่นแหละครับคือยังไงเราตกเป็นเป้าหมาย skill อยู่แล้วครับเราอยากได้ประสานในทีมมากๆด้วยครับจักรวาลประดับก็ใส่น้องเมมตายครับ น้องเมมง่วงนอนครับเพราะว่าใช้ถ้าไม่ตายมันไล่เพื่อนออกสนามหมดครับเท่ากับเราได้ buff DMG 36% แน่นอนครับพี่แกไม่เอาใครนะส่วนเรื่องทีมเอานะตอนนี้ก่อนนะจัดยากมากเลยลักษณะเหมือนแบบ I want every single ประสานนะและต้องคิดด้วยนะว่าเราจะใส่ buff หรือใส่ heal คุ้มกว่ากันในตำแหน่ง sustain นะแล้วก็ disclaimer ก่อนนะครับ footage ที่เห็น Phainon ใส่เซตใหม่ที่พูดไปเมื่อกี้ทั้ง2เซตแล้วนะรองเท้า ATK เชือก ATK ลูกแก้วกายภาพและมูลค่า relic ซัดไป30แล้วนะและอย่าลืมนะ MOC 12 รอบนี้มันแม่งถึกแบบถึกชิบหายถึกขนาดนี้สงสัยเลยครับข้างหลังมึงสักมหาอุดกันหรือยังไงทุกคนน่าจะเจอกันมาแล้วผมกรีดร้องใน stream ไปแล้วไปคุยเรื่องทีมกัน disclaimer เสร็จแล้วเอาเร็วสุดเฉพาะ no sustain ก่อนนะถ้าเกิดว่าเราเอาทิบบี้ออกเปลี่ยนเป็นไซเฟอร์จบ cycle เท่ากันนะคุณแต่ว่ามันจะเล่นยากกว่ามันต้องกะเวลาให้พี่ Phainon แกออกถ้าไม่ตายให้ไซเฟอร์มากดถ้าไม่ตายย้ำอะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนทริบบี้ออกทำเป็นโบเนียที่ใส่ speed น้อยกว่าซันเดย์1 speed เนี่ยจบช้าลง2ไซเลยนะคุณเหลือจะเชื่อต่อไปทีมที่2ครับคือทีม Phainon ซันเดย์ทริบบี้และก็ไฮยาซินอันนี้จบไป3 cycle ห้องบนแล้วก็2 cycle ห้องล่างมันช้ากว่า no sustain เป็น1 cycle นะคือมันจบเท่ากันถึงช้ากว่ากับทีมเดอะเฮอร์ต้าบนที่อยู่ที่2 cycle กับทีมแคทอลิสที่ full team เหมือนกันและอย่าลืมว่าเดอะเฮอร์ต้าไม่ได้เก่งกับมอนเดี่ยวนะครับต่อไปเหมือนเดิมครับถ้าเกิดว่าเราเอาทริบบี้ออกแล้วเปลี่ยนเป็นไซเฟอร์หรือ IMC เนี่ยมันจบเท่าๆกันนะแต่ว่าโอเคมันอาจจะช้ากว่าได้ขึ้นอยู่กับ RNG มอนเรื่องของการล็อกเป้าของ Phainon ในการเก็บ stack ถ้าไม่ตายด้วยนะและสุดท้ายครับทีมฟรี Phainon บวก IMC บวกโบเนียบวกกาลาเกอร์คือ IMC มันฟรีโบเนียเขาเคยให้คุณเลือกได้ไปแล้วนะแล้วก็ลุงกันนะจบที่5ถึง6 cycle ครับแต่ถ้าห้องล่างจบที่2 cycle ได้ครับแต่ทีมฟรีที่พี่กาลาเกอร์กันรอบนี้ผมบอกกันนะครับเสี่ยงตายเฉียบหายมอนแม่งเอาตายเลยครับของจริงนะทีมที่แล้วที่ผมเล่นนี่ผมบอกเลย หัวใจเต้นแรงหน้าแดงทุกทีกูจะรอดใช่ไหมนี่ฉะนั้นระวังกันด้วยครับคนมี sustain ดีๆจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่หมายถึงไม่เห็นภาพตายนะส่วนเรื่องทีมอยากได้อะไรเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์กันไว้นะครับเช่นคุณไปทำ research มาคุณไปดูช่องนี้ช่องนั้นช่องนู้นช่องโน้นแล้วคุณเห็นว่ามันมีอย่างนี้คุณอยากได้อย่างนี้เพิ่มอย่างนั้นเพิ่มอย่างนั้นเพิ่มมาพิมพ์ได้เลยครับอันไหนที่พอจะลองจะเช็คให้ได้เดี๋ยวจะจัดการให้แล้วก็อย่าลืมว่าเราจะมีพอดแคสต์พูดคุยเกี่ยวกับ Phainon อยู่แล้วฉะนั้นคุณเตรียมตัวมาถามใน stream กันได้เลยครับพิมพ์ไว้นั่นแหละและเดี๋ยวผมจะคัดแล้วก็เอามาเรียงแล้วก็ตอบให้ใน Q&A ก่อนที่เราจะเริ่มถามตอบและพูดคุยกันของ Phainon แต่ผมจะยังไม่พูดเรื่องตัวเก่าๆนะคือให้มันแยก stream กันไปดีกว่าคุณไม่งั้นมันจะนัวนะแล้วก็เมมกูเต็มตอบหลายตัวพร้อมกันไม่ได้สรุปณตอนนี้จากที่ลองพี่แกชอบตัวประสานมากกว่าชอบตัวลบล้างนะครับยิ่งเป็นพวกตัวดึง turn บวก buff เพื่อนเนี่ยจะเก่งกว่าเพราะว่าเราได้ stack ท่าไม้ตายให้ Phainon เร็วท่าไม้ตายทิปปี้ RMC กาลเกอร์ที่เล็งเป้ามันไม่ให้ stack ไงคุณลบล้างตัวเดียวนะตอนนี้ที่ใส่แล้วคุ้มเห็นมีแค่ไซเฟอร์เพราะว่าไอการแปะเปราะบาง 40% เนี่ยมันอยู่ที่มอนแล้วมันก็อยู่ที่มอนเลยครับต่อให้พี่ Phainon แกจะไปตัวตัวกับบอลก็ตามมันก็ยังอยู่ที่มอนอยู่ดีนะแถมยังสามารถสะสมเหรียญให้ได้ด้วยครับแม้พี่แกจะไล่ออกจากสนามไปแล้วก็ตามเป็นไงของแท้ปะล่ะส่วนตัวอื่นที่ debuff ไม่ค่อยคุ้มครับ debuff มันหมดไวมากเพราะว่า Phainon เร่ง turn มอนได้ถ้า damage คุณแรงพอถอดตัว sustain ใส่พวกประสาน1ตัวเนี่ยณตอนนี้จากที่ลองมันคุ้มค่ากว่าครับคือให้คุณยอมเสียเรื่อง buff DMG 45% จาก trace ของพี่ Phainon ไปเลยส่วนเรื่อง speed นะครับถ้าซับไม่ถึงอ่ะก็ไม่ต้องทำเลยครับแล้วคุณก็ทำซันเดย์หรือโบเนียให้แบบ ไปเลยครับหรือถ้าคุณทำ speed ตามกันได้ครับ136 135 134ก็เอาตามที่คุณทำได้เลยครับแต่บอกก่อนนะมีปัญหาเรื่องแต้ม skill แน่ๆครับขนาดลอง Light Cone ซันเดย์บวกซันเดย์แล้วยังมีอึดอัดเป็นช่วงๆต้องคิดเรื่องแต้ม skill อยู่ด้วยนะครับและอยากจะบอกว่าณตอนนี้เวลาลองมันยังไม่เยอะก่อนตัวออกมันจะละเอียดกว่านี้แน่ๆแล้วก็อาจจะมีภาพที่เปลี่ยนไปจากตอนนี้ก็ได้นะครับเพราะนั้นดูแล้วเข้าใจไว้ก่อนว่านี่มันไม่ใช่ final มันคือเหมือนกับ first impression แต่รีบทำมาให้ทุกคนก่อนนะสุดท้ายก็อยากจะบอกไว้ว่าเรื่องความแรงเนี่ยอยู่ tier เดียวๆกันกับ Catalyst กับ The Herta เลยครับแต่ทีมอ่ะผมมองว่ามันยังไม่มีทีมของจริงเดี๋ยวมันมาทีหลังแหละแล้วก็ตัวละครเนี่ยมันดูหิวและควรประจำตัวหิว E1 หิวทีม support แบบพรีเมียมเพราะว่าเรายังไม่เจอ support แท้ว่าเขาจะออกมาในรูปแบบไหนไงก็ถือว่าเอาตรงๆนะผมอึดอัดคือตัวละครตัวเนี้ยคือทำทุกอย่างมาเท่หมดหล่อหมดแล้วก็ใน lore เนี่ยคือมึงคือ the แบกอะอวยมากแต่ว่าเขาดันไม่ให้ตัว Happy Meal มาก่อนที่ตัวละครจะมาซึ่งก็ปกตินะครับบางครั้งก็จะไม่ให้ตัวมาก่อนหมายถึงให้ตัวละครมาเล่นแล้วก็เอาตัวละครเทพที่มาคู่ด้วยเนี่ยตามมาทีหลังก็เห็นกันอยู่หลายตัวเช่นซันเดย์ในตอนแรกเนี่ยไม่มีภาพคือมันแค่อัปเกรดจิงเหวียนที่เหลือเนี่ยมันไม่ได้เยอะจนมันไม่ได้จำเป็นต้องเปิดและพอมาตอนหลังโอ้โหเฮียแยกล่างได้แยกแล้วซันเดย์แม่งแทบจะไปทุกตี้คุณพอเข้าใจ feel ใช่ไหมซึ่งผมมันไม่ชอบแนวคิดนี้ของเกมเท่าไหร่เพราะว่ามันเหมือนบอกว่านายเปิดรอสิแล้วถ้าเกิดจังหวะเปิดรอแล้วไอตัวที่มาเล่นด้วยกันเราดันไม่ชอบล่ะบางคนที่เขาสะสมตัวอวยเขาก็จะไม่อยากเล่นส่วนตัวเนี่ยผมมาชอบโมเดลที่มี support รออยู่แล้วแล้วตัวละครค่อยตามมามากกว่าและที่พูดไปทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นการบอกว่า Phainon เป็นตัวละครที่อ่อนหรือไม่เก่งนะครับมันเก่งแต่แค่ผมมองว่ามันยังไม่มาต้องรอก่อนว่าตัวไหนมันจะมาแล้วมันจะมาในรูปแบบไหน สุดท้ายเดี๋ยวว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนำคลิปต่อไปด้วยและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ